คำศัพท์ทางพระพุทธศาสนาที่ควรทราบ เรื่อง ภูมิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสรรพชีวิตต่างๆมากมายที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆในจักรวาลทั้งหลายอันนับประมาณมิได้เปรียบเสมือนการถูกขังอยู่ในคุกไม่สามารถหาทางออกให้หลุดพ้นได้ต่างต้องเผชิญกับความทุกข์คุกใหญ่ใบนี้ทั้งทุกข์หยาบและทุกข์ละเอียดค่ะภูมิอ่านว่าภูมิหรือภูมิแปลได้หลายในคือ 1. แปลว่าพื้นดินแผ่นดินสถานที่ถิ่นดินแดนเช่นภูมิภาคภูมิประเทศภูมิบาล 2. แปลว่าชั้นพื้นพื้นเพเช่นภูมิธรรมภูมิปัญญา 3. แปลว่าสง่าโอโถงองอาจเช่นภูมิใจภูมิฐาน ภูมิในคำวัดใช้เรียกชั้นหรือพื้นเพของจิตและเจตสิกที่ประณีตขึ้นไปตามลำดับโดยแบ่งเป็น4ชั้นคือ 1. กามาวจรภูมิชั้นท่องเที่ยวอยู่ในกาม 2. รูปาวจรภูมิชั้นท่องเที่ยวอยู่ในรูป 3. อรูปาวจรภูมิชั้นท่องเที่ยวอยู่ในอรูป 4. โลกุตระภูมิชั้นพ้นจากโลกเมื่อความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การเวียนว่ายตายเกิดในภพสามหรือติดในคุกแห่งนี้แต่การแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยวิธีการสั่งสมบุญสร้างความดีบำเพ็ญบารมีให้เต็มที่และมากที่สุดย่อมที่จะนำมาสู่บรมสุขที่แท้จริงได้ค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัดพจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนาภาษาธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิตติวงศ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ